สวัสดีค่ะ รายการพรหมวิหารสี่ค่ะ
สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมและเพื่อนๆมาอยู่ที่วัดประทุมบูชาจังหวัดปราจีนบุรีสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่ เป็นลักษณะองค์สีขาวงดงามอย่างมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เรามาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันถ้ามีเวลาแล้วก็ มาเยี่ยมเยียนกันนะครับ มาปิดทองไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทาน มาทำบุญกับรายการบุญต่างๆที่วัดประทุมบูชาแห่งนี้ สำหรับวัดประทุมบูชานี้ก็มีปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นลักษณะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโบราณมีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่มากราบไหว้ขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ พี่น้องบางคนบางท่านก็อาจจะไปทำบุญถวายสังฆทานไปปิดทองพระเพื่อให้เป็นสิริมงคล อย่างน้อยๆเราเชื่อเหลือเกินว่า ไม่ช้าก็เร็วนะครับเพื่อนๆและผู้ชมคงจะมีโอกาสเดินทางมาร่วมทำบุญกันที่วัดประทุมบูชาแห่งนี้ สำหรับวัดประทุมบูชาแห่งนี้ก็เป็นวัดที่กำลังมีความเจริญนะครับในพุทธศาสนานี้ กำลังมีการปฏิสังขรณ์หลายๆอย่างที่จะให้เกิดขึ้นเพื่อไว้สำหรับพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาทำบุญไหว้พระถ้ามีโอกาสก็มากันนะครับ อาจารย์หญิงเราอาจารย์นัทก็ขอชวนเชิญอยากจะให้พี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดเยอะๆนะครับเพื่อเป็นการบำรุงวัดเป็นการทนุบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป สำหรับช่วงนี้ติดตามชมไปเรื่อยๆครับถูกใจและฝากหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิง สำหรับคลิปนี้เราพาเพื่อนพาพี่พาน้อง และอีกหลายๆนะครับ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงปู่ทวดก็ ประดิษฐานอยู่บนเรือนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เรามาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมต้องการอยากจะตั้งจิตอธิษฐานขอพรก็สามารถที่จะขอพรผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ขอให้เดินทางมากันนะครับ วัดประทุมบูชาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ มาปัจจุบันนี้บางคนอาจจะเรียกว่าแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับแต่จริงๆแล้วเรียกว่าแม่น้ำบางปะกงนะครับ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูป ลักษณะงดงามอย่างมากสีเหลืองทองนะครับ เราก็ขอเชิญเชิญนะครับพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ ก็ติดตามกันให้จบคลิปนะครับช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยกันเผยแผ่ช่วยพระศาสนานะครับ ให้ยืนยาวและให้สืบต่อไป การที่เผยแผ่วัดนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่แล้วนะครับ เราก็พยายามจะนำเสนอเกี่ยวกับวัดและสถานที่ของวัดต่างๆนะครับ ทั้งวัดใหม่ๆบ้าง วัดเก่าๆบ้าง ซ้ำกันบ้าง ไม่ซ้ำกันบ้าง เราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมและสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่องของ Nasiri Temple นะครับ ก็ติดตามเข้าไปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้อาจารย์หญิง ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดประทุมบูชาแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ทำบุญถวายสังฆทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เราก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านสาธุชนที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาส ก็เดินทางมาที่วัดประทุมบูชาแห่งนี้นะครับ ก็มาร่วมทำบุญกันตามกำลังศรัทธานะครับ การทำบุญถวายสังฆทานนี้เป็นบุญที่สำคัญมากๆนะครับ ก็ขอให้ทำกันนะครับ ทำทีละเล็กทีละน้อย ทำบ่อยๆก็ได้เยอะเองนะครับ เพราะว่าการทำบุญนี้ใครทำใครได้ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี สำหรับช่วงนี้เราก็พาเยี่ยมชมพระพุทธรูปนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองไหว้พระกันทุกวันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ก็มีสมเด็จพุทธาจารย์โตมีหลวงปู่ทวด อยู่ที่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหน้าก็เป็นลักษณะ องค์นาคราชนะครับ ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ สำหรับ เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ เราก็หวังว่า สำหรับคลิปนี้พวกท่านทั้งหลายคงจะได้อานิสงส์กันไม่มากก็น้อยนะครับ ในการช่วยกันเผยแผ่นะครับ เพราะว่าวัดประทุมบูชานี้เป็นวัดที่กำลังมีความเจริญขึ้นในพุทธศาสนานี้ แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางวัดก็มีโรงทานมีอาหารเลี้ยงนะครับ ก็ทานกันได้ทั้งวัน สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามาที่นี่เราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตรงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ พญานาคราชนะครับห้าเศียรนะครับ เรียกว่าปู่ศรีสุโธนะครับ งดงามอย่างมากเลยครับ ก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธองค์นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ทางวัดก็มีการกำลังก่อสร้างกันมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่มาปัจจุบันนี้ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เกือบเสร็จแล้ว มิฉะนั้น ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้อยากทำบุญกับทางวัดเพิ่มเติม ก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มากันนะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัด เพื่อเป็นการบำรุงเพื่อเป็นการบำรุงดูแลรักษาพระศาสนานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วก็มีองค์พญานาคราชที่อยู่บริเวณตรงนี้งดงามอย่างมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ตรงที่หลวงพ่อใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้เรียกกันง่ายๆเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ตรงนี้นะครับข้างๆกับหลวงพ่อใหญ่ แล้วก็บริเวณด้านขวามือออกไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับประดิษฐานอยู่บนเรือ วันนี้ พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดประทุมบูชาแห่งนี้เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ เราก็มาร่วมทำบุญกันเพื่อเป็นการบำรุงพระศาสนาของเรากันนะครับ ถ้ามีเวลาแล้วนะครับขอให้ทำบุญกันนะครับเพราะว่าคนเรานี้ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนสำหรับชีวิตของคนเราวันนี้เราอาจจะพบกันและคุยกันแต่วันพรุ่งนี้มันไม่แน่นะครับวันพรุ่งนี้มันอาจจะ จากกันนะครับ เหมือนดังคำโบราณเขาบอกไว้ว่า เราพบกันเพื่อจากเกิดมาเพื่อตายมิฉะนั้น ไม่มีใครอยู่คำฟ้าไม่มีใครอยู่คำโลกนะครับต้องตายทุกคนแต่ว่าเร็วหรือช้า จะตายดีตายร้ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนานะครับ ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมมิฉะนั้นเราสร้างความดีเยอะๆสร้างผลบุญเยอะๆนะครับไม่ไปไหนหรอกครับตรงนี้เราเชื่อเหลือเกินว่า ผลบุญและความดีนี้ไม่ไปไหนพยายามทำกันไว้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อใหญ่นี้ เยอะหน่อยนะครับถือว่า เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งที่เราได้ร่วมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ายังไม่มีโอกาสเดินทางมาก็ติดตามชมอยู่ในคลิปเราบ่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญเลยเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัด สำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณระฆังนะครับ เวลาท่านผู้ชมเดินทางมาแล้วก็มาตีระฆังกันตรงนี้ดังเก่งกังไปหมดนะครับ ก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ สำหรับช่วงนี้ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วิหารของหลวงพ่อไม้แก่นตะเคียนทองก็มีอายุเป็นพันปีนะครับเป็นไม้ตะเคียนนะครับแกะสลักเป็นองค์พระขึ้นมามีความศักดิ์สิทธิ์มาก แกะได้สวยงามมากนะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากเราก็อยากจะขอเชิญชวน เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็มาทำบุญกันนะครับมาร่วมทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ติดตามชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ อย่างน้อยๆอาจารย์หญิงทอดสะพานสีขาวให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้เดินแล้วก็ขอให้เดินบนสะพานบุญกันนะครับเราจะพากันเดินไปให้ตลอดทาง ถ้าตราบใดยังมีแรงศรัทธาของพี่น้องสาธุชน วัดหนึ่งวัดใดวัดนั้นก็จะต้องมีความเจริญเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมมาอยู่ที่ หลวงพ่อไม้แก่นตะเคียนทองที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีอายุมาเป็นพันปีนะครับ เราจะปรารถนาอะไรจะบนบานศาลกล่าวเรื่องอะไรหรือว่าจะขอเรื่องอะไรก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับ เราคิดว่าคงไม่นานเกินรอสำเร็จแน่นอนด้วยความศรัทธานะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระประจำวันเวลาทำบุญนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ อุโบสถ ของวัดประทุมบูชาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปหยก สีเขียวเข้มนะครับงดงามมากเลยนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันนะครับเยอะมากเลย ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเยอะเลยทีเดียว ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เวลายังไม่หมดยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงจนกว่าจะครบหมดเวลานะครับ ตรงนี้ก็คือหลวงพ่อไม้แก่นตะเคียนทองเราก็เข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย งดงามอย่างมากเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้อยู่เราก็ขออวยพรนะครับ ให้ท่านพบแต่ความสุขและความเจริญนะครับไม่มีคำว่าจนมีแต่คำว่ารวย ไม่มีคำว่าเจ็บ มีแต่คำว่าดีสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกอ่ะสำหรับช่วงนี้ท้ายคลิปติดตามชมและตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันในท้ายคลิป ขอพรกับหลวงพ่อใหญ่ สำหรับคลิปนี้ เราลากันตรงนี้เลยนะครับ